You better love me again. You better love me again.
แกสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วย วันนี้เราจะเล่น Minecraft Map Sonic กัน ไปดูกันเลย ระดับแรก เนาะ อะไร กดปุ่มอะไร อ๋อ อย่าสปีดเร็ว อู้ อู้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ว้ายเย้เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวขอปรับโหมด Survival ก็ปรับเป็นโหมด Survival แล้ว เฮ้ย อะไร เอา ผมปรับแล้วทุกคน ปรับใหม่ดิ มันไม่ได้ สงสัยเขาให้เป็นโหมดนี้มั้งเจ้าของแมป เอ้ย ปึ้ง ไปทางไหน ไปทางไหนดีอะน่าจะไปทางนี้นะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้ย ใช่แบบนี้ไหมอ่ะ เอ้ย เอ้ย คลิปนี้ก็จะเร็วหน่อย เล่นมั่วๆไป อะไร ดับกลิ่นควัน จืดอะไร อู้ ก็ไม่มีอะไรก็คลิปก็จะจบเร็วหน่อย นะ ดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง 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 ก็จบเพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย
You better love me again. You better love me again.